มันคือไข่
ไข่อะไรคะ
ไข่หลากสี
มันคือไข่อะไรคะ
ไข่แบบสี ไข่แบบสี
มีไข่กี่ฟองนับสิ
ยังไม่เอา หนูวันนี้หนูขอทำให้เสร็จก่อน
ได้
หนูก็จะทำถึงนี่เลยแล้วก็ตรงนี้เลย แล้วก็อุ้ย
<laughs> เก็บขึ้นติล่ะ เก็บขึ้นเร็วๆทำหน้าตกใจทำไม เก็บขึ้นได้ค่ะ อยู่ข้างหลังอ่ะ เล่นแล้วเก็บให้เป็นระเบียบด้วยค่ะ เก็บให้เป็นระเบียบด้วยค่ะ รอบหน้าพี่เขาจะได้ให้เล่นใหม่
แป๊บนึงนะคะ
ใช่ค่ะ เรียงให้มันเป็นระเบียบเหมือนเดิมนะคะ เขาต้องเอาไว้ในตะกร้าไม่ใช่เหรอลูก อ๋อ หนูจะเรียงใหม่ เก่งจังเลย
เอาหน่อย
โอเค เรียบร้อย นายกโป้งเก่งมาก